นี่คือผลกระทบของยาที่เรียกว่าแทรนมักถูกเรียกว่ายาซอมบี้ มันทำให้ผู้คนดูเหมือนตัดขาดจากชีวิตราวกับว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นจริงๆ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในย่านเคนซิงตัน ที่รู้สึกเหมือนคุณก้าวเข้าไปในฉากจากรายการหลังวันสิ้นโลก ร่างกายที่โค้งเสียงพูดที่ไม่ชัดเจนแขนที่เต็มไปด้วยรอยแผล ไม่มีใครช่วยพวกเขาไม่มีใครเข้ามาแทรกแซง นี่คือตลาดยาเสพติดกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ที่นี่ในเมืองฟิลาเดลเฟีย สหรัฐอเมริกา แต่สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่แค่การติดยา มันคือการล่มสลายของระบบ ผลจากนโยบายที่ล้มเหลวมาหลายทศวรรษและความโลภของสถาบัน ในตลาดเปิดนี้ยาเสพติดถูกซื้อและใช้อย่างโจ่งแจ้งบนถนน โดยไม่มีการพยายามปกปิด ความยากจนขั้นรุนแรงการไร้บ้านที่แพร่หลายการติดยา และปัญหาสุขภาพจิต อยู่ห่างจากอาคารรัฐบาลที่มีชื่อเสียงที่สุดของอเมริกาเพียงไม่กี่นาที ในดินแดนแห่งความฝันอเมริกัน เราอยู่ที่เมืองฟิลาเดลเฟีย รัฐเพนซิลเวเนีย ห่างจากวอชิงตันดีซีเพียงสองชั่วโมง และห่างจากนิวยอร์กซิตี้เมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ที่รู้จักกันในด้านมหาวิทยาลัยและเรื่องราวต่างๆ ตัวอย่างเช่นอาคารประวัติศาสตร์แห่งนี้ แต่เบื้องหลังถนนเหล่านี้คือเรื่องราวที่ทำให้หัวใจสลาย เมืองนี้มีตลาดยาเสพติดกลางแจ้งที่ใหญ่และน่าอับอายที่สุดในอเมริกา หรืออาจจะในโลก เราจะไปดูเรื่องราวของพวกเขาให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น จากฝิ่นสู่แทรนเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อหลายพันปีก่อน เมื่อฝิ่นถูกใช้ในยาแผนโบราณ ในศตวรรษที่ สิบเก้า อังกฤษใช้มันเป็นเครื่องมือล่าอาณานิคม โดยการนำยาเสพติดไปยังจีนนำไปสู่สงครามฝิ่น สงครามเหล่านั้นจบลงด้วยสนธิสัญญาที่ถูกบังคับ โดยจีนต้องยกฮ่องกงให้อังกฤษ จากนั้นในศตวรรษที่ ยี่สิบ ยาเสพติดเปลี่ยนจากยา สู่การทำลายล้าง เฮโรอีนโคเคนและการติดยาที่แพร่กระจายไปทั่วทุกทวีป แต่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นำมาซึ่งสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า เฟนทานิล ซึ่งรุนแรงกว่าเฮโรอีนถึงโนแวคห้าสิบ เท่า ทำจากสารเคมีในจีน และแก๊งเม็กเปลี่ยนมันเป็นยาเสพติดร้ายแรง และถูกลักลอบนำเข้าสู่สหรัฐ มันราคาถูกออกฤทธิ์เร็วและอันตรายถึงชีวิต และในช่วงไม่กี่ปีมานี้มีส่วนผสมใหม่ที่เรียกว่าแทรนปรากฏขึ้น แทรนคือการผสมระหว่างเฟนทานิลและไซลาซีน ยาสลบที่ใช้ในสัตวแพทย์สำหรับสัตว์เช่นม้า ซึ่งไม่เหมาะสำหรับมนุษย์เลย ผลลัพธ์นั้นร้ายแรง ในปี สองพันยี่สิบสาม ฟิลาเดลเฟียบันทึกการเสียชีวิตจากยาเสพติดได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ราย ราวกับว่ามีสงครามเกิดขึ้นในอเมริกา การเสียชีวิตเหล่านี้เกิดจากยาเสพติดเพียงอย่างเดียว ผู้คนมาจากทั่วทุกแห่ง เพราะนี่คือตลาดเปิด ที่ทุกคนสามารถซื้อสารเสพติดที่รุนแรงที่สุดในโลกได้ มันถึงตายได้ นี่คือเคนซิงตัน ฉันไม่รู้ว่าผู้คนอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ฉันคิดว่าร้านค้าที่นี่อาจจะปิดตัวลงในไม่ช้า พวกเขาบอกว่าบ้านที่นี่ราคาถูกเพราะไม่มีใครอยากอยู่แถวนี้ ถึงแม้จะมีตำรวจอยู่แต่ตอนกลางคืนมันน่ากลัว นี่คือพื้นที่ที่มันเกิดขึ้นมากที่สุด มีผู้คนจำนวนมาก ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของยาเสพติดที่รุนแรงที่สุด นี่คือมัน นี่คือดินแดนซอมบี้ ทำไมถึงเรียกมันอย่างนั้น เพราะการใช้ยาอย่างต่อเนื่องทำให้พวกเขาทรุดโทรม ทำให้พวกเขาเดินหลังค่อม ลองนึกภาพดูว่ายาเหล่านี้รุนแรงแค่ไหน และมันทำลายชุมชนทั้งหมดนี้อย่างลึกซึ้งเพียงใด นี่ไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะเดินผ่านได้อย่างสบายใจ ไม่ใช่ในย่านของประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก นี่คือคนที่หายไปตกเป็นทาสของการติดยา ครอบครัวของพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ครั้งสุดท้ายที่เห็นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ท่ามกลางเข็มฉีดยาที่ถูกทิ้งและร่างกายที่อ่อนล้า มีเรื่องราวของวิญญาณที่ถูกลืมเลือนนับพัน ในบางกรณี บาดแผลจากการฉีดยาเหล่านี้แย่ลงและกลายเป็นเนื้อตายเน่า การติดเชื้อที่ร้ายแรงนำไปสู่การเน่าเปื่อยของเนื้อเยื่อ ซึ่งมักต้องตัดแขนขา ฉันตกใจกับสิ่งที่เห็น ไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้ ชายคนนั้นหมดสติไปแล้ว คุณเห็นขาของเขาไหม ไม่มีใครช่วยเขาได้ ไม่ใช่โรงพยาบาล ไม่ใช่ตำรวจ ไม่ใช่องค์กรใด ๆ เขาจะต้องเสียขา เขาอาจตายได้ทุกเมื่อถูกกลืนกินโดยความเป็นจริงนี้ เขาไม่มีครอบครัว เขาตกอยู่ในกับดักของยาเสพติด และเมื่อคุณตกอยู่ในนี้แล้วทางออกไม่มี นั่นเป็นเหตุผลที่คุณต้องอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้า และใกล้ชิดกับครอบครัวของคุณ ดูนี่สิ มือของเขาอาจต้องถูกตัด ที่นี่เข็มฉีดยาไม่ใช่สัญลักษณ์ของการรักษา มันคือสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดและบางครั้งคือจุดจบ สมัครสมาชิกช่องและติดตามตอนต่อไปจากแคนาดา